ขนาดสนามและอุปกรณ์การเล่น petangue สนามต้องมีพื้นเรียบกว้าง 4 เมตร ยาว 15 เมตร พื้นไม้ พื้นคอนกรีต และพื้นหญ้า ไม่เหมาะสำหรับกีฬาประเภทนี้ อุปกรณ์การเล่น petangue 1. ลูกบลู เป็นลูกทรงกลม ด้านในกลวงทำด้วยโลหะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่าง 70.5 ถึง 80 มิลลิเมตร มีน้ำหนักระหว่าง 650 ถึง 800 กรัม มีเครื่องหมายของโรงงานผู้ผลิต ตัวเลขแสดงน้ำหนัก และเลขรหัสปรากฏอยู่บนลูกบลูอย่างชัดเจน และควรเป็นลูกบลูที่ได้รับการรับรองจากสหพันธ์ petangue นานาชาติ และสมาคม petangue แห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 2. ลูกเป้า เป็นลูกทรงกลม แต่ทำด้วยไม้หรือวัสดุสังเคราะห์ มีเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่าง 25 ถึง 35 มิลลิเมตร และอาจทาสีได้ แต่ต้องเป็นสีที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในขอบเขตของสนาม 3. สนามเล่นกีฬา petangue สนามต้องพื้นเรียบ กว้าง 4 เมตร ยาว 15 เมตร นิยมเป็นพื้นหินเกล็ด ในส่วนของพื้นไม้ พื้นคอนกรีต และพื้นหญ้า ไม่เหมาะสมสำหรับกีฬาประเภทนี้ 4. เทปสายวัด